สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวสไลม์สีเหลืองนะคะใครอยากได้แหกมาค่ะกล่องละยี่สิบค่ะ ปีใหม่นี้เราจะแจกนะคะ แต่ต้องมามิ้นชื่อก่อนนะ อยู่จังหวัดอะไรตำบลอะไรอำเภออะไรนะคะ เม้นมาค่ะที่อยู่ด้วย เราส่งให้ฟรีค่ะ ใครอยากได้สีอะไรเม้นมาได้ค่ะ อยากได้กล่องเล็กกล่องใหญ่ ถ้าใครไม่ทันนะคะ จ่ายเงินค่ะ ถ้าใครทันนะคะ ปีใหม่นี้ค่ะ ยี่สิบแปด คนเท่านั้นนะคะ ยี่สิบแปด คนสุดท้าย เพราะว่าผู้ติดตามเราก็ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด คนสุดท้ายค่ะ ใครไม่ทัน มาค่ะ ใครอยากได้นะคะ แต่ไม่ทัน อันนี้นะคะกระป๋องละยี่สิบบาท ใครอยากได้กระป๋องเล็กก็สิบบาทค่ะ มีโฟมแถมให้ด้วยนะคะ แต่อันนี้เราไม่ได้ซื้อ เออ เราไม่ได้เอามารีวิวนะ <laughs> พูดผิด เพราะว่าอันนี้เราทำเองนะคะ มันมีอันนึงนะคะที่เราทำเองคล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เราไปซื้อมาของน้องฟางค่ะ อะไรยี่สิบบาทนะคะ